มีลูกศิษย์คนหนึ่งบอกว่า ตั้งแต่หนูเลิกแคร์ว่าคนอื่นจะคิดกับหนูยังไง พักเนี้ยชีวิตดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย มันก็คงเป็นแบบนั้นแหละ การที่เราเก็บคำพูดของคนอื่นมาคิดมากเกินไป มันก็สร้างความวุ่นวายให้กับหัวใจไม่ใช่น้อยแหละเป็นเรื่องธรรมดา แต่ลักษณะของการเก็บมาคิด แบบฟุ้งซ่าน กับการเก็บมาคิดพิจารณา และขอบคุณเขาว่าขอบคุณนะ เรื่องที่คุณว่ามาจริงเดี๋ยวเรายินดีที่จะแก้ไขปรับปรุงขอบคุณมากที่เป็นกระจกให้เรา กับการที่เก็บเอามาคิดว่าเราดีเสมอแล้วคุณ มาตำหนิเราทำไม การคิดแบบนี้ติดกับดักความคิดของตัวเองกันไม่ใช่น้อยเลยนะโยม ติดกับดักว่าเราดีเสมอเราคือปุถุชนคนธรรมดาคนหนึ่งมีข้อผิดพลาดเป็นธรรมดา คนอื่นชี้ข้อบกพร่องให้ขอบคุณขอบคุณจะได้แก้ไขปรับปรุง กับการเอามาคิดมาเครียดว่าเราดีเสมอเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลว่าเราดีเลิศใครเตือนไม่ได้ เราก็ทำดีของเราแล้วแต่บางทีมันอาจจะไม่ได้ดีถูกที่ไม่ได้ดีถูกเวลาไม่ได้ดีถูกบุคคล นั้นคนอื่นเขามักจะมองเห็นเรา การเปิดโอกาสให้เขาได้เตือนบ้างก็ดี สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในโลกคือ การที่คนอื่นเตือนเราไม่ได้และเราก็ไม่เปิดใจรับฟังนี่แหละคือความน่ากลัวจริงๆนะโยม นะฉะนั้น การที่ลูกศิษย์มาบอกว่าตั้งแต่เลิกแคร์ว่าใครจะมองเขายังไงชีวิตดีขึ้นเยอะเลยก็ดีแล้วมาถูกทางแล้ว แต่นะเราก็อย่าติดกับดักตัวเอง นะเปิดใจนิดหนึ่งว่าใครเตือนเราและถ้าหากว่าเราผิดจริงก็แก้ไขถ้าเราไม่ผิดก็ไม่เป็นไรถือว่าเขามองเราผิด เราก็ให้อภัยใจเราจะได้สบายสบาย อยู่กันไปนะโยมนะไม่นานก็ตายจากกันหมดแล้ว ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ